สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บกิ่งไผ่ไปเผาในนานะครับ ซึ่งผมก็บอกแล้วนะว่า เวลาที่เราปลูกไผ่ตงลืมแล้งนะครับ เราก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งไผ่ตลอดเวลานะครับนะเราก็จะแต่งไว้ตลอดครับ แล้วเราก็จะมากองไว้แต่พอดีว่าผมมีริมสระเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆถ้าใครไม่มีสระก็ควรจะมีนาครับมีที่โล่งๆไว้เผื่อเราจะได้เอาไปเผากำจัดกิ่งไผ่นะครับ แต่เราจะเอาไปใส่นาเพราะว่าเราจะได้ประโยชน์จากปุ๋ยนะเขาจะกลายเป็นปุ๋ยเนาะแล้วข้าวเราก็จะงามด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการกำจัดกิ่งไผ่นี่ไม่ได้มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ถ้าบางสวนที่เขาปลูกเยอะๆนะครับ แล้วเขาเอาลำไปเผาถ่านเนี่ยเขาอาจจะมีเครื่องสีนะครับเพื่อนๆก็คือเขาสามารถที่จะสีกิ่งไผ่สดเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยพืชสดได้ด้วยนะครับ ส่วนที่สวนของเรานี่เนื่องจากว่าเราปลูกไผ่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ การกำจัดด้วยวิธีนี้ก็จะได้ประโยชน์ 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 เราได้กำจัดกิ่งไผ่ 2 เราได้ปุ๋ยใส่นาโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนการกำจัดด้วยวิธีนี้ก็คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือแรงงานนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าก็ต้องใช้แรงงานพอสมควรนะครับ ถ้าหากเป็นผู้หญิงคนเดียวก็อาจจะทำได้ยากนะครับผม เรามาดูประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งไผ่กันนะครับ ประการแรกก็คือเราต้องการให้กอไผ่ของเราไม่รกนะครับเพื่อนๆ และประการที่2นะครับการตัดแต่งกิ่งแขนงไผ่ตงลืมแล้งในฤดูแล้งนะครับ ก็จะทำให้มีกิ่งแขนงแตกออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆ และกิ่งแขนงนี้ก็ค่อนข้างจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีความอร่อยมากเลยนะครับ จากประสบการณ์การทำสวนไผ่ตงลืมแล้งมาพอสมควรนะครับเพื่อนๆ งานตัดแต่งกิ่งสางกอไผ่ตงลืมแล้งนี่ถือว่าเป็นงานที่หนักหน่วงเอาการอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเราก็เห็นนะครับเพื่อนๆที่นำไผ่ตงลืมแล้งไปปลูกแล้วชอบมักจะปล่อยให้เป็นป่านะครับ เนื่องจากว่าเขาเลือกที่จะไม่แต่งกิ่งสางกอนะครับ ซึ่งมันเป็นงานที่หนักใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องเลือกที่จะปล่อยไว้ให้เป็นป่ารกไปเลยนะครับ ซึ่งก็ในการทำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับเพื่อนๆ บางคนที่เขาเอาไปปลูกเยอะๆแล้วปล่อยให้เป็นป่านี่บางทีกว่าจะรื้อได้นี่คือต้องใช้แมคโครรื้อเลยนะครับ ในการกำจัดกิ่งไผ่ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมีการเผาซึ่งเราก็จำเป็นต้องทำนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พอมีทุนทรัพย์นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเครื่องสีไผ่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการย่อยกิ่งไผ่โดยที่ไม่ต้องทำลายชั้นบรรยากาศหรือว่าทำให้โลกร้อนขึ้นนะครับผม แต่ที่เพื่อนๆเห็นเราเผานี้เราก็ไม่ได้เผาเยอะนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เผาบ่อยนะครับเพื่อนๆปีนึงเราก็จะทำอยู่แค่ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็เผาให้ดูนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมนะครับ ตอนแรกเราก็จะหลีกเลี่ยงการเผาแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราทำสวนไผ่ยังไงเราก็ต้องมีที่โล่งๆไว้นะครับนะไว้เตรียมกำจัดเศษนี้นะงั้นเพื่อนๆจะสวนไผ่เพื่อนๆจะรกมากนะครับ ถ้าเราไม่กำจัดด้วยวิธีนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ